ยังมาทันมาเถอะได้ยังมาทันมาบ่หนิขมาในอ้อกก้อนหอยอ่าคือสองกนกินนี่สิคือแบบนี้สิกินอยู่ในประมาณนั่นนะจกมามาจากเบ็ดตรงตรงเบนดน้อยโอ้ด้ด้พี่รองเอ้ยนี่ยนี่ดิเนาะโอ้โดนพอพี่รองเอ้ยผู้บุมีเข่ากะยากโดนพอพี่รองอ่าได้เข่าลายนี่คือแบบว่ายิ่มเลยเนาะยิ่มเลยพี่รองเอ้ยแพงพี่รองเอ้ยครับ สมมุติว่าเฮามาตอนแรงนี่ไว้กินมื้ออื่นเช้านะเฮาคือว่าเฮามาเบิ่ดอันนี้ได้บ่ได้ก็คืออ่ามื้ออื่นเช้านี่คือแบบมาเพื่อมื้อเช้าเลยอ่าคือเบิดเลยเนาะอยู่ในเดียวเลยวดก็ได้กินอยู่2คาบแม่นบ่ม้เจ็บหัวบ่เจ็บบ่ธรรมดาอยู่เออตนี่แหบ่ตนี่เออมุดลงมุดลงในน้ําเลย ก็เอาไปใส่ในเงี่ยท่านี้ก็จำหน้าบ่ฝาเลยอออันนี้อันนี้ด้เรลงน้ำด้วยบ่โดยลงเอาไร้บ่เนี่ยลุงน้ำได้บ่ลงนำไหนมูสอดบ่ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบสัสุขสุขคนเดอ้อน้องพ่อพี่น้องมาว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องสาพฝังลาวเนาะอ่าดูว่าสิเป็นพ,พ่นอแม่พี่น้องทางพังไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของเบาจิตอุตมพรคือเก่าอีกเซนเคยเดอ้อน้องพ่อพี่น้องเลยคือตอนนี้นะทางเบอจิตเองนะพาทางพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่บ้านตรงพายวันเนาะมาหาทางครอบครัวของทาง เลยไงไอ้วังเพิ่นน้องพ่อพี่น้องเอ ga, ้ยก็คือตั้งแต่เมื่อที่ว่าบอจิตน้องพ่อพี่น้องอ่ามาหาเพิ่นอ่าเมื่อก่อนนั่นแหละอ่ามืาอนี้ก็มีโอกาสอะไเข้ามาอีกน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าอ่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นน้องพ่อพี่น้องเพิ่นผาเงินจำนวนหนึ่งเนาะอ่ามาให้ทางงบอจิตเองน้องพ่อพี่น้องอ่าบ่แล้วก็มามอบให้กับอรนน่ะทั้งไอ้กบวยเพิ่นอ่าพอแบบเอาเงินเอาคำอ่าไปซื้ออันน่ะ เครื่องของใช้ในเฮือนในซานเพิ่นนะน้องพ่อพี่น้องเลยทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นกับบ่ได้ประสงค์ออกซื้อออกนำดอกน้องพ่อพี่น้องเพิ่นก็อยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะก็ดีใจพี่น้องเลยที่ว่าทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นเพิ่นอยากให้น้องพ่อพี่น้องเลยทางบุญจิตเองก็เนาะกอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ว่าไม่เนื้อเชื่อใจเนาะพ่อพี่น้องเลยทั้งบุญจิตเองเป็นสะพานบุญให้นั่นแหละทางไดก็ขอให้ บุญกุศลๆนี่น้องพ่อพี่น้องเลยขอให้สิ่งดีๆเนาะเข้าไปในชีวิตเนาะทางครอบครัวของนาผู้รักผู้ใหญ่เพื่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเลยสาธุสาธุเนาะพ่อพี่น้องพักน้อพ่อพี่น้องจากในเกิดเดียบไว้จิตเองจิเปลี่ยนมุมกล้องกันเด้อเนาะพอพี่น้องเลยคือนาทางตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องมาน้ำกันสองคนน้ำมันได้ก็ได้สบายดีสบายดี อ่าว่าแล้วก็มาน้ากันมีเบาตาเบาเวียดเบาแสนน้าแน่พี่น้องเลยอ่าคือจะเป็นทางเบาตานะคือจะไปหาครอบครัวของน้องปงเพิ่นอ่าเบาแสนคือจะไปหาครอบครัวของเออเออเอโตเอโตอโตเนาะอืมเอ้าตัวนี้ก็ทางพุทธิเองก็อยู่ที่่อาเฮือนของทางไอ้วังเพิ่นเดี๋ยวจะขอไปหาเพิ่นอนเ้อประคำเด้ออ่าผมจีทุกแล้วพี่น้องเลยแมนแมนไปบิ่งดูพี่น้อง เขามาก่อนเนาะอ่ามาอยู่ในน่ะหมู่บ้านเพิ่นนี่บ่ได้มีสัญญาณพี่น้องเอ้อสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะอ่ายากอ่ายากแน่อ่าถ้าออกไปจากนอกบ้านพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยคือสิแบบอ่าเซตว่าเบิ่งหันเงนี้ได้นําแน่เนาะปาตูนําในอ่าุทุ่งุทางนี่แหละพี่น้องเอ้ยนําแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าแถวนี้ไหลลงนี้พี่น้องไหลลงนีก็ลงไปสู่อ่าน้ําสางเพิ่นเลย เนาะพุ no. you you loser, ่นเละมาแต่พุ่นแหละพี่น้องเลยเห็นจังได้ใช่เนาะเดือกบัวใดพี่น้องเลยบางเตื๋ยบางทีจะนำน้ำผลทุ่งืระทั่งนี่ก็คือชีน่าไถ่เนาะพอพี่น้องนะคือชีไถ่ลงเซนีหรือบางอาบเลื่อนเนาะเลื่อนเล่มบางนี่เนาะอาเบิางไปเบิางมาไหนนะพอพี่น้องปตัวมาอีวันนี้เปลี่ยนเบิรดพี่น้องเลยอ่ตัวผัวที่ว่าเพิ่นันอันนี้เนาะเปลี่ยนเบิร์ดแล้วนี่คืออะไร เฮ้เจ้าผู ah, last time, last time. Er> be, ้งงงงงามยืนน no. uh, no, ้องพ่อพ mm. ี sana, ่น้องอยู่ในนาชวนป้านางน้ำใสน้องน้ำใสเนาะเอ้ยสบายดีสบายดีเอ้ยมาวันนี้ยืนเร็วบัดนี่เนาะอ่ามาตะกี้นั่งน้องพ่อพี่น้องเลยไปกินข้าวแล้วบ่ยังเอ้ยบูดแท่นนี่ฮะเป็นยังไงนี่ถากระตื่นบ่เออ ดูดูเบื้องเบิ้งเบื้องเนาะไปหาเอ้ยไอเพื่อนคนไหเนาะปตาโตฟีดงเลยโอ้มาบัณนี้เปลีนเราคักเล่เนาะบาณนี้เนาะปตาโตขอทาขอทาดูดูเอ้ยไอ้บ kind of um, ังเอ้ยสบายดีสบายดีโอ้ชิคจังไหมไอหนี่เสียให้มันเปลีนหรือว่าสิปลูกหันปลูกนี่อีกให้มันเปลีนก่อนบ่ให้มันเปลีนก่อนเนาะเพราะว่าช่วงดังๆมาเทากับฮู้สึกว่ามันคือ อหุกหกเนาะอืมเทศเสียได้เอาไปถิ่มใช้อันนั้นน่ะเด็ที่มีหันกล้องอย่างนั้นอันนั้นบ่จุดโดยเยอะทางทางหลังคุณเลยฮะทางล่างพุ่นเลยเห็นบ่นอกพุ่นบ่โดยแมนโอ้เอาพุ่นบ่โดยโอ้ทางหลังจุดเอามันแห่งด้จังจุดแมนเนาะอืมเบรกมานี่นี่แมนบ่โดยแมนเลือนนะแมนบ่ข้างนี่โมเมนต์เนาะข้างนี่เนาะข้างนี้โมเมนต์เนาะอ่าเบรกมานี่พี่น้องเลย khọt này luôn, phun mình bà anh oh, cả ừ. vịt cục mùng này nưng, <laughs> ừ. ừ. oh vịt cục mùng này nưng, nó chỉ còn tam lạp thôi mọi rồi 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 phi đồng rồi, Cá <laughs> à, tốt, Mặc hỏi phi đồng ơi ah phần nào à, á, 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 hỏi đi. à, mạng, bên, à, mà không, phủ, phần hỏi nó phía à, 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 อา <laughs> <ừ> <laughs> มังหอยพี่รองเลยฮาเปลือกมักหอยเนาะอากินแล้วกับมใส่นี่เพิ่นอ่านี่เด้อ๋ยวตู้ชุ่ยเนาะนอพี่รองเลยโอ้นี่เด้๋นี่กะคือกันตู้เอาไปชิมพุ่นเล่ยมันบอกโอ้พุ่นเทพพี่รองเลย โอ้เปลี đây, ่ยนหมดเลยเนาะคักคักบันนี่แกเขาท่าอยู่ได้พี่รองเลยอืมนี่พักอันนี้เนาะพักเพลวนี่เนาะอ่ากินกับอันนี้กินกับบยังก็มันจังถือบ่เอาไปตุมชั่วตุมชั่วเนาะอ๋อเมนสินไก่บ่สินงูบ่โอ้เมนแทะแทะแฉเนาะอ่าเวลาเห็ดประเภทพวกแบบนั้นเนาะโดยไม่ละพักเพลียวพี่รองเลยนี่ดิ โอ้ข้าทาข้าทาข้าทาเอาเอาฮุบตัวนี้ไปเดี๋ยวพักกันไปนั่งเด้ออ่ามีเรื่องชิบว่าน้ำพี่น้องเอ้ยมื่อนี้ก็ได้อ่าโต้โดยพี่น้องเอ้ยอ่าขักอีเดลสเพิ่อนเกย์ใช้ยี่นี้นี่เนาะนี่ข่าวบททองนะฮะผักข่าวบททองผมแม่นผักอีเลสอามวยข้ากิเลสป่ะมือเอ้าข่าวทองบ่โดยแม่แหละโอ้คือดำคือข้าอีเดลสเห็น โอ้ผ oh, <laughs> so, ักกระทงนี่น่ะเออโอ้เมนูเออนาะครพี่นองนาะผักขาวเนาะผักกระทงเอออันนี้ก็กินนานๆผักกระทงกินกับลาบคือกันบ่เฮาใส่กระปุนพร้อมนนนบ่อืมอันนี้ะมนักาตัวนี้มคิวหรือว่ากกเทินเนะกกิว เออนั่นเองแล้วพอพี่รองไอ้สิไม่ได้ยินน้เออคิดว่าไปปู่คือกันนะเนาะบ่ฮะโตอ่านี่แหละพี่รองไอ้หาเรื่องน้ำไสของเพิ่อนหาขุนไดี๋นี้หนึ่งก็ได้เนาะขุนไดี๋้พี่น้องอ่าน้ำ่ว่าตักขึ้นมาจากอ่างน้ำนั่นบ่โอ้พี่รองพอป้าไปโดนน้ำขุนได้แบบนี้เออ โอเพิ่นก็นลองปลูกเบื้องก่อนเนาะนี่ก็เนาะอ่าสวนผักสวนมีเพิ่นพี่น้องเอ้ยค่ะในเรื่องนี้เนาะเพิ่นเอาอนะคีบเอใส่พร้อมเนาะในเรื่องอยู่พี่น้องพินบ่พอ้ทุ่เยี่ยวกบคักจะได้หนิเนาะอัวนี้แหละใช้เวลานานเนาะอันนี้บ่อันนี้ยิ่งเด้ดิ่ดดงเตกได้หนิพักพักเสริมเนาะตัวพี่น้องเอ้ยคักแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะออ่่าาเป็นเกี่ยงเบลเล่เนาะพอพี่น้องเอ้ยอ่าแรกก็ จะเป็นทั้งอาณาในเรื่องอบอลเหดุยู่ขั้วกินเพิ่นน้อนงะพอพี่นอ้องไหมก็มีทางเอฟซีเพิน่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเดอ้อเพ,พิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องทางบริจิตติ์ก,ก็อ่านเบิดเนาะทุกคอมเมนต์ที่ว่าทางอาณาเอฟซีเพิ่นได้เม้นกันเข้ามาเนาะพ่อพี่น้องเลยตัวนี่จะเป็นบนอนะลอาณาขีกไพรเนาะบดไพมาเลยพี่น้องคูณเป็นไรเนาะ xiềng đáng săn ăn như nó phi đong à như lệ nó. áo đủ kín nôm bò. Ao như là cái đài nó nó. lệ nó phi đồng ngay. Ba thôi. Hon ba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 . ดพี่เอ้าดนั่นแหละนงโนั่นแหละอนยั่นคืออุปกรณ์ของการบว่าาอยู่หาินบ่อโอ้เอามาเพิ่ดวยมาเพิ่วั้งสองอนี้ลงมันลงน้ำบ่เดือบไงไนี่โดยไม <ination noises> oh! oh! ่ละลงน้ำเลยมนแต่จะได้น้ำได้บ่โดยแม่อซื้อซื้อแมนบ่โดยแม่โอ้ยู่บ้านท่าแมมนบ่นี่บ้านท่ามีไข่นอนปนีกเนาะซื้ออยู่นาแดง นี่ไงอู้ันนี้กั้นโดยเฉพาะแบบนี้ใส่ใส่หัวใส่หัวใส่หัวแล้วก็บมุดน้ำหายังอยู่มันไหนในน้ำฮะหายังอยู่ในน้ำหาปลาเลยเป็นนี่แหละเอ๋อบ่โอ้ทั้งน้ำน้ำฮับกันได้น้ำหรือบกเขาได้เป็นบ่นี่โมจบหัวบ่โมจิบบ่ทำมาได้เออใกระตูปิสายนี่แหละบ่ เอาไปใส่เนี่เออหมุดลงหมุดลงในน้ำเลยโดยเ็เอาไปใส่เนี่เงี้ยท่านี่ก็จับหน้าเปล่าเลยเอออันนี้อันนี้นี่ยลงน้ำได้บ่โดยองะลงเอาไรไรบ่นี่ยลงน้ำได้บ่ลงได้บ่อบ่บ่บ่อเออลงเมื่อวานนี่ก็ประมาณได้ประมาณแปดที่นี่แหละโอ้พี่น้องเลยบ่รยาก็คืออันนี้นี่ยบ่บ่ชดได้หนิทีบ่บ่ชด โอ้เนาะบ่ได้ก็บเรื่องเตื่อบ่หนำนะน้ำบ่บ่ได้เรื่องหวยน้อยนี่ไปหวยน้อยบ่หวยใหญ่ยังทันใส่ยเถอะโอ้โอ้เห็นมั้ยทีเห็นดี่ทางลดงกับเห็นซองเห็นแจ้งคักหวยน้อยนี่ผมมันเพียงหวนและน้ำบางบ่อนะบางบ่อนเพียงเอียนเนียโอ้พี่น้องเอ้ยหมดลงในน้ำที่มันบ่ไปบ่ป่ามันช่มงสีนั่นเนี่ยบ่ไปและกลางคืนนะกลางคืนบ่ไปที่กลางคืนนะอ่ โอ้นภพีน้องเลยโอ้ถือว่ากินเดียวได้หาอยู่หากินแบบนี้ก็ได้เนาะอ่ามุดลงไปมุดลงไปแล้วก็อ่าคือว่าเนี่ยนภพีน้องเนยเขามันโมเมนต์แบบอ่าแถวแบบออกซิเนาะอ่าขึ้นมากกัหายใจก่อนนะหายใจก่อนเลยอันนี้มันโมเมนต์ว่าแซดนะเขาหายใจในน้ำนี่เนาะมีแต่ว่าเขามองเห็นนี่ซื่อเนาะมองเห็นซื่ออือโอ้พี่น้องเลยได้ที่อไหนนี่กือทีได้อยู่โบน่เดี๋ยวโบนี่ก็ได้ เมนเต๋อบ่เมนเต๋อยู่บ่โอ้โดูดูพี่รองเลยเคยเห็นยู่พี่รองเลยไหนแต่ว่าบ่ได้เคยแบบว่าอ่าถูกขัดเนาะโอ้เห็นใส่เชือกบ่โดยแม่อืมว่ายิงปลาไก่เนี่ยอยู่ในนะ้นละไก่หรืออะไรไปเลยเนาะเขาหิงแบบใบมันเมื่ออันนี้ใบมันไปเลยนะใบไปเลยเนาะโดยแม่แม่บอกว่าบอให้มันเสียนะค่าสมมติมันไปไกลก็มันก็เสียเอามัดมัดปิดกับตัวมาแล้วเนาโอ้เฮงนี่นี่พี่รองเลย มันเรโน่โอ้มันมีสึกคืออยู่ในขนาดไหนขนาดนี้บ่ประมาณนี้บ่บ่ยิงไกลเนาะยิงม่อแต่ว่าเวลาถึกปลาใหญ่เนาะมันยิงถึกแล้วมันดิน้อมัดเือกไว้โอ้ๆๆมัดเือกมันก็าเข็โอ้มนีเนี่เนาะโอ้โอ้จักจักแบบว่าวิธีเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเพิ่นในโดนี่เนาะโดนี่เนาะโอ้ทาทาคักอยู่คักอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ตัวเอ่อบ่เอามาเงินตรงนี้ได้เดี๋ยวพี่น้องชมสิสดบ่สดเนาะอืมโดยๆพี่น้องเอ้ยเอาๆถ้าน้องเพิ่นกินนมกินนมเรียบร้อยก่อนเนาะอ่าอยากให้ทางแม่พี่น้องเพิ่นเห็นนเห็นตาดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนั่นแหละเนาะอ่านอนบ่น่ะกินนมแล้วนอนเลยกินนมแล้วบหากบ่ได้นั่นบ่บ่ได้ให้แม่นบ่ธรรมดาธรรมดา เออมากเออมาเมานเนาะเอ่อเอ่นนอนพ่อพ so ี so ่น so ้องเลยฮะนอนแล้วน so ้องน้ำใสเพิ so ่นเด้อะนอนพ่อพี่น้องสบายดีเด้อเนาะที่มีมันจะบัามแท้นี่เนาะอ่านั่นแหละนั่นแหละนอนนอนพ่อพี่น้องเลยตุ๊กอ่าฮะคือเพิ่นนี่ยังอ่ากินข้าวเป็นข้าวเขาหยำเม็นมะข้าวเขาแบบหยำแล้วก็ไปมุกเม็นมะ กินกินลายเท่บ่กิน,นสคำกินสองคำบ่อือสองคำกับข้าวป้อนมาได้หมดเออได้ข <พอ S 1> ้าวป้อนพราแต่มันอยู่ในท้องโอ้นั่นแหละพี่รองเอ้ยเนะาะก็คือว้าแหละเมื่อกี้มีทางคณะผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าอยู่ทางสหรัฐผู้เละนาะพอพี่รองเอ้ยเป็นทาเงินมาให้บุจิตเองจำนวนหนึ่งให้มาให่ขับมานาครอบครัวอ่าของทางไอเอเก็บไว้ พอได้ซื uh, uh, in, ้อ uh, ซ uh, ื no. mm ้อยากไดว่า uh, ซื้อยู hey. he. mm ่ซ hmm. yeah? yeah, oh, ื้อกินในครอบในครัวเนาะอืมอ่าก็คือว่าเนี่ยคือทา้งนะเอื้อยนี่คือแบบห่างไกลเฮาเดี๋ยวนี้แบบปกติแล้วมันบ่อืมปกติแล้วแบบบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดบ่ได้มีอย่างเนาะแบบนี้เนาะอืมมีแต่แบบว่าเอ้าเมื่อยด้วยแฮยังเมื่อยอยู่บ่หรือว่ายังไงเมื่อยก็เมื่อยธรรมดาแบบฮายกเฮาเป็นเรื่องอ่อนๆก็โอ้ปกติเนาะ Mẹ nó ngon, nó vào phi long đây à mình về bà áo mình nhắc mưa beba... phần thì nhắc rồi này hả mình bà coi hết áo này đó à lắc lắc lên cái sẽ biến thăng ai này lẽ nó no, hầm nè sắc pha om nấm nè mình bao nè um bảo nó vào phi long đây à nó đi leo nó hà bà nó ขารำความอยู่ความกินคำมาขารำนี่เปนญหาของคารำประมาณจังมื่นป่ะอีกประมาณจังเดือนเฉลี่ยแบบปกติเลยได้กินหลายแน่กระเุาะแล้วหาเดือนหกเดือนไปกระเพาประมาณหาเดือนหกเดือนได้กินหลายแน่อืมโอ้สันบบสันเนาะก็มีแบบว่าเอฟซีเพิ่นก็ว่าเบิ่งเด้อบัดนี้ก็ได้ฮะอ่าเบิ่งอ่าคารำความอยู่ความกินน้ำิ่นว่าเนาะโอ้หาเฮงเนาะคำมาพิดกรรมนี่เนาะ มาธรรมดาเลยพี่น้องเลยโอ้โหเนอะถือว่าแบบมีคุ้มเสี่ยงอยู่เนาะพอพี่น้องเป็นผู้หญิงนี่ก็ได้เนาะลำบากตอนแบบได้ดูกระโบแห้งเนาะออกมาแล้แบบผู้เป็นเมย์ก็ต้องแบบว่าขรัคลขรั่ได้ก็คือลังทีเห็นมาอะไรเ่อยโอยเบิดเนาะคันแบบบ่ได้ไปหามุงหาหมอเนี่คือชีโบคือชีโบเช่านี่เนาะโอ้โหน้องพี่น้องเลยบุญทอไปหาเพื่อนหาหมอท่าน อใส่สลรมนั่มเห็นปะสลรมก็ใส่หน้าพ่อพี่ดองอ่อตัวไปหาแพทย์หาหมอท่านหมจังสันนะจูใจชิวัาดใวยได้แพทย์หนาะพ่อพี่ดองสุดยอดเนาะอ่าได้ลูกนี่กะการที่แบบว่าได้ลูกนี่กะบมอธรรมดาเด้อเนาะเออตัวเอาเอาเนาะอ่ามาเมื่อนี่กะคือว่าเนาะอ่ามากะหินทั้งคะอ่าไอพิ่นอ่าปัดกวดหรือว่าแบบทาง เกิ่งมืดแล้วพี่น้องแปนมาแล้วเนาะบรรยากาศเอออ่าเป็นแต่อยู่เขาแล้วบันี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเป็นรักษาความสะอาดแต่ว่าคือว่ามาแดดเนาะอ่าฝนตกมานี่กะอ่าเพื่อนนี่พี่น้องก็เห็นบ่เนาะมืดขมายแล้วอ่ามืดพามืดฝนเลยอ่านั่นแหละเนาะมามือนีิกะอ่ายังอ่าได้แต่กระเบื้องเนาะพ่อพี่น้องอ่ากระเบื้องที่บ้านทางก็น่า เออเพิ่นซื้อมาไว้แหละพี่น้องเอ้ยเหตุนี้ฉันเนาะอยากได้อยู่อยากให้มันพออยู่แต่ว่าซื้อซามมีเนาะซื้อซามมีนะครับพี่น้องเอ้ยเอาจังไดนก็มม่ต่อเดียวสิเอาม่อมเงินให้เด้ออยากจะเอาหม่อมเงินให้ทางไอ้เพิ่นน้อบพี่รองเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบในครัวเนาะเป็นจังนดรใช่ยังพอมีใช่บ่แมนเมนเมนบ่มีเลยบ่ บุมีจะเก็บเลยเอาเงินไ่เท่าได้ไปซื้อฐานอันนี้ไดงตีนีเพิ่นใช่ไหมเลยลงน้ำเงินบุอยู่ทงแล้วดิกินให้เพิ่นกินเพิ่นคลำเออคลำต้องกินปลาเออไม่ได้เป็นหลายแล้วว่านี่เป็นหลายสามสิบพันโอ้ประมาณสามสิบพันบ่อ่าแต่ว่าประเภทพวงนี้ที่ว่าเพ่งๆนั่งๆน่อคืออ่าบุมมีแล้วเนาะอืม ก็มีแต่แบบว่าเอาเงินของผู้ใหญ่เพื่อนนี่ได้สนินอะเนาะไปใช้หนีน้ำเน่สามชี้พันพี่น้องเงยแล้กกัแห้งกระตุนกระตัไว้น้ำเนเนาะนั่นแหละพี่น้องเบิ่งดูนบับก่อน,น,นเนาะเป็นเงินเนาะพอพี่น้องเงยจํานวนหาเส้นกีบได้เด้เอเป็นเงินจํานวนหาเส้นกีบเนาะพอพี่น้องเชได้มองเห็นครับวันนไอ้บางเพิ่น อ่าไว้แล้วก็อ่าให้เพิ่นเก็บไว้แล้วก็นบมือเอาขอบุขอบคุณทงผู้ใหญ่เพิ่นแน่เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกซือออกนามเนาะเอ้าอ่าอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเด้อเนาะอ่าทางลัแ่ใจดีความเ็บยังได้ความมีซา โดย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 เอ้าน้องพี่น้องได้เพิ่นกับอ่าติดตามรับชมเบิ่งอ่าอยู่ในคลิปอยู่เนาะอ่าครอบครัวเพิ่นก็ว่าเอาอ่าเอาเงินเนาคํานี้พอเอาไปให้เพิ่นแน่อ่าอ้ายผู้ที่ว่าเอ้ยผู้ที่ว่าเพิ่นอ่าได้ลูกใหม่เพิ่นว่าผู้ที่ว่าจาอุ้มอันลูกเพิ่นันา่นน้องน้ําใสเนาะพอพี่น้องอ่าบ่ิเองกะ ได้หับเงินเนาะอ่านี่แหละอ่าเป็นสะพานบุญให้กับเพิ่นนี่แหละพี่น้องเยอ่านี่แหละดีใจพี่น้องอ่าที่ว่าได้เฮ็ดบุญร่วมกันกับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอืนั่นแหละนั่นแหละมีแต่ว่าซื้อของกับซื้อในสิ่งที่มันจําเป็นนั่นแหละเนาะอ่าแต่ว่าคือบ่ได้คือปัจจุบันนี้เฮาเฮาบ่ได้อีหยังในของจําเป็นที่ว่าเฮายังยังจะพาะลูกเต้าเฮานี่ยังๆังหรือว่าเบิดแล้วบ่ครบแล้วบ่ก็แบบไปเรื่อยๆแม่นบ่ อืมประเภทพวกอ่าผ้าอุ่มผ้าอ้อมเฮาก็มีเบิดแล้วเนาะเออธรรมดาอ่าเสื้อเฮาก็มีแล้วแม่นบ่เออเสื้อเข้าให้เด้อเอออันนั้นเด้ซะมือเด้อันถุงมือน่ะแม่นบ่ว่าดิเพิ่นาได้ขูดหน้าดอกยังบ่ทันมีแม่นบ่ถุงมือก็มีมีแล้วบ่อ่าเนาะพอพี่น้องได้อ๋อมีแต่ว่าเก็บไว้หนซะเนาะบ่มีแซื้อกได้เข้าบ่ เออลืมถามเนาะอ่าเข่าดิเบิดแล้วบอกเข่าพอดีเลยเฮ้ยยังมาแลยเมื่อเมื่อรู้ยังหลายบ่เออเข่าเนาะเข่าเออที่ว่าเพิ่นเออยังทำนี่เนาะพอพี่ลองเลยนี่เด้อนี่มาทันมาเถอะได้นี่มาทันมาบ่หนิขามาในออกก้นหอยอ่าคือสองคนกินนี่สิคือแบบนี้สิกินอยู่ในประมาณนั้นนะจากมามาจากเบ้น ต้องต้องเป็นน้อยโอ้ๆๆพี่น้องเอ้ยนี่นี่ดิเนาะโอ้เาพอพี่น้องอ้ผู้บ่มีข้ากยากเนาะพอพี่น้องอ่าได้ข้าหลายนี่คือแบบว่ายิ้มเลยเนาะยิ้มเลยพี่น้องเอ้ยแพงพี่น้องเอ้ยครับาสมมุติว่าเฮามาตอนแนี่ไว้กินมื้ออื่นเช้านะคือว่าเฮามาบัดนีอันนี้ได้ว่าได้ก็คืออ่ามื้ออื่นเช้านี่คือแบบมาเพื่อมื้อเช้าเลย อ่คือเบิดเลยเนาะอยู่ในเธอเดียวเลยวันแด้ก็ได้กินอยู่สองครับเป็นบ่เอ้าสันพอดีได้เลยเอาเงินของาผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละน้องพ่อพี่น้องคืออยู่ในแสนหนึ่งนี่กลัวกลัวอยู่ได้หนิเนาะกลัวอยู้น้องพ่อพี่น้องอันนี้มันจะโตเั็นสองสามโลนี่นะเนาะประมาณประมาณสองโลสองกับสิบห้าพันเออแพงเนาะนั่นแหละนั่นแหละ หือยากเนาะพอพี่น้องเอ้ยอความอยู่คมกินนี่ก็ได้เรื่องแบบของอยู่คมกินนี่เฮายังแบบว่าบ่บ่ขึ้นนักปานไดเนาะเฮายังว่าหาอยู่หากินนี่ได้แน่เนาะแต่ขานี่โอ้จําเป็นแงหาอยู่หากินได้กบ่มีของบ่มีข้าวกินกับก็โอ้ยเนาะบ่มีเฮืมีแงอีกแล้วอืม

เนาะก็คือสิประมาณนี้ไดซาเดอร์เนาะเมื่อนี้ทำมือจิตเองกับได้นำเงินเนาะจำนวนห้าแสนนี่แหละพี่น้องเลยหามามอบให้ก็มีแต่แบบว่าดีใจแทนพี่น้องม่ได้เมื่อหน้าเมื่อหน้าสิครับไม่ยังยม่ยังไม่คือเฉพาะในเฮือนซานดันเป็นนี่กับคือว่าเนี่ยพี่น้องเลยฮะหนึ่งมาเป็นกะหากระมีแต่กระเบื้องเนาะ เบงแต่ว่าประเภทพวกชุงพวกเสาประเภทพวกอุปรกรณ์นี่คือ,อยังสีบราณนีม่มีเทื่อพี่รองเลยมีแต่แบบว่าเพิ่นมีเพิน่นกระซื้อมาไว้เนาะมีหน่อยก็ซื้อหน่อยพี่รองเยมีหลายก็ซื้อให้มันพอเนาะออเจะมาจะได้จะมีแต่บาซีนะเข้ามาเบิ่งอีกเทื่อเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ดีใจแหละพี่น้องเอ้ยหาที่ว่าได้มาเห็นทางน้องน้ำใสอีกเนาะ เออมาอีกบัดนี้น่ะนั่งยืนผมกินนี่ก็ได้เนาะมีทาง FC เพิ่นก็มิ้นเข้ามาอยู่ว่าเอออย่าพาให้อะนั่งอยู่แต่ว่าอย่าให้นั่งหงเพิ่นว่าอ่าเด็กน้อยเพิ่นว่าบ่พให้นั่งหงเด้อ่น่านั่งอยู่อ่าเด็กน้อยๆเพิ่นว่าเพิ่นมนเข้ามาเนาะพอพี่น้อง้ตอบเพิ่นไปบ่ิเนก็ได้ FC หลายคนเพิ่นมาอ่าให้กลังใจอยู่เห็นทางเอ้ย สุขภาพแข็งแรงเนี่ยพัน <blunt> ก <animation> ับแบบว่าหายห่วงคือกันมีเดี๋ยวแบบว่าขอให้พุทธพุ่งใหญ่พันช่วยเด้อพันจันยิ้มอุ้ยคนเอ้ยเนาะเออ่โอเคเสร้อเนาะเอาอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งนะสบายดีโดยโดยขอบคุณขอบคุณเด้อพุ่งใหญ่ใจดีที่ผ่านเงินมาซ่อนเหลือขาน้อยโดยกน้อนพุ่งใหญ่ใจดีโดยขอบคุณต่อขน้อยโดยขอให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อถ้าฮวาเจ้าทานมาสั่นใดก็ขอให้ไหลคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุสาธุสาธุนพ่อพี่น้องเลยเอาสันยดีไม่แห้งช่วยกันเลี้ยงลูกเลียงเจ้าเด้อสันน้ออ่าโอเคโอเคสันน้อพี่น้องเลยเอาสบายดีอีกเถอะสันเนาะอ่าสบายดีสบายดีนพ่อพี่น้องเลยอ่าโตมาพี่น้องเลยเนาะป้าโต ลมมาเลยได้พี่รองเลยลงมิดจะได้ฝนก็นได้เนาะ้อพี่รองโอ้นาะงห่ามาแล้วพี่รองเลยฝนจะอยากลมก็มาได้นะเนาะเนาคือสิประมาณน,นีส้สำหรับพอพี่รองเลยก,กสำหรับคลิปนี้ก็คือว,ว่าเดี๋ยวไปจิตเองก็คือได้ขอ้อจบคลิปแล้วก็ดีมุกดีใจเนาะ้อพี่รองเลยที่ว่ามีทะนะั้งนา ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพราพี่น้องเพิ่นกรบโบประสงค์ออกซื้อออกน้ำเนาะพราพี่น้องเพิ่นกระผักเงินมาให้บรจิตเองจํานวนห้าเซนกีบเนาะพราพี่น้องเลยมามอมให้กาปนาครอบครัวของนาไอ้วังไอ้เพิ่นเนาะพราพี่น้องเลยเป็นค่าใช้จ่ใจในครอบในครัวเนาะพราพี่น้องก็ดีมุกดีใจแน่และก็ขอบุญขอบคุณเนาะหาผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าไว้เนื้อเสียใจให้กับบรจิตเองเป็นสะพานบุญให้จังใดจังใดก็ดีใจนําเพิ่นอนขอขอบุญขอบคุญทางผู้รักผู้ใหญ่ อ่าที่ว่าไว้เนื้อเสียใจให้เป็นสภาพบุญให้ก็ขอให้อยู่ดีไม่เฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข่จะมีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อเนาะพ่อไปดองเลยอ่าเหตุความดีก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะอ่าเจ็บอ่าเป็นอิ่มอุ่นเจ็บไข้ได้ประหยัดก็ขอให้เศร้าไปไวอ่าเรื่องการงานก็อย่าให้มีอุปสรรคเนาะ อขอให้มีแต่สิ่งดีๆให้แหละเข้ามาในอนาครบครัวก็ได้น้องพี่น้องเลยเอ้าก็รวมถึงทั้งพ่อแม่พี่น้องนั่งได้พี่น้องเอ้ยอย่างในกน็อยู่ดีมีแห้งเด้อเนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง